อ๋อ คิดถึงคนจังเลยอ่ะ
พี่ทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมมาเปิดประตูให้ฉันช้าจังโอ๊ย
อ๋อพอดีว่าผมปวดท้องอ่ะก็เลยเข้าห้องน้ำนานไปหน่อย แล้วไหนคุณบอกว่าคุณมีประชุมไม่ใช่หรอแล้วทำไมกลับมาไวจังอ่ะ
ก็ ไฟบินมันเลื่อนอ่ะหัวหน้าก็เลยบอกว่าไว้ไปวันหลังแทนอ่ะ
อ๋อ เฮ้ย
พี่ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ เปล่าหรอกจ้ะ เออเอ้ยผมว่าคุณเดินทางมาเหนื่อยๆเนี่ยผมว่าไปอาบน้ำก่อนดีไหม
ไม่อ่ะ
เอานะไปอาบน้ำเถอะพวกคุณเหม็นหมดแล้วเนี่ยเอาเถอะนะ
โอ๊ย ก็ฉันไม่อยากเข้าห้องน้ำอ่ะ
เถอะนะคุณไป เออไป
พี่จะให้หนูไปสภาพแบบนี้เหรอพี่
ว้ามันก็ อ่ะ ยังรีบ
พี่แจ๊ค พี่เป็นอะไรอ่ะทำไมทำตัวแปลก
เปล่าจ้ะเออเอ้ยพี่รู้สึกหิวข้าวจังเลยอ่ะเอ้ยช่วยไปทำกับข้าวกินหน่อยได้ไหมพี่ขอข้าวไข่เจียวก็พอแล้วจ้ะ
ๆอืม เป็นอะไรเดี๋ยวก็ให้อาบน้ำเดี๋ยวก็ให้ไปทำกับข้าว
เออหวานตอนนี้เลยออกไปได้แล้วรีบไปดิ
พี่จะให้หนูไปสภาพแบบนี้เหรอพี่
เออนะมันไม่ทันแล้วเอองั้นเอางี้เดี๋ยวหวานเนี่ยตามหลังพี่มานะแล้วก็หาจังหวะออกไปเองนะ
ได้จ้ะพี่ได้จ้ะพี่
คือฉันลืมถามอะว่าพี่จะกินข้าวไข่เจียวกับหมูสับหรือว่าพริกหรือว่ามะเขือเทศดี
เออพี่ขอแค่หมูสับก็พอแล้วจ้ะไม่ชอบกินผักอ่ะ อืม เออ หวาน พี่ว่าตอนนี้เนี่ยออกไปทางประตูไม่ได้แล้วแหละต้องออกทางหน้าต่างแล้วอ่ะ
พี่เจมส์
ไปอยู่ในตู้ในตู้ เออเออ
พี่เจมส์
เออ
เอ่อคือฉันจะมาถามพี่ว่าพี่จะกินข้าวกล้องหรือว่าข้าวสวยดี
อ๋อพี่ขอข้าวสวยก็พอแล้วจ้ะมันกินง่ายดีอ่ะ
อืมอืม แล้วนี่ พี่เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะทำไมเหงื่อแตกขนาดนี้ไม่สบายหรือเปล่า
อ๋อ นิดหน่อยจ้ะ
อืมงั้นฉันรีบไปทำกับข้าวให้พี่เลยนะ
จ้ะ เฮ้ยหนาวอ่ะ
เมียพี่นี่เป็นเงาหรือไงติดตามอยู่ได้
เอาน่ะตอนนี้ออกทางประตูไม่ได้แล้วอ่ะ เออเหลือแค่ทางเดียวอ่ะ ต้องโดดระเบียงลงไปอ่ะ
ฮะระเบียงเหรอพี่ น้องคนตายอะพี่
โอ้หวานถ้าหวานไม่ตายพี่เนี่ยจะตายอ่ะเร็วไปนะ โอ้โห เอาหวานเร็วๆโดดไปดิ
หนูไม่กล้าลงอ่ะพี่หนูกลัวพี่มันสูง
หวานพี่ไหวหวานอะลงไปเถอะลูก
ก็ได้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 
ไอ้แจ๊ค นี่ อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะนี่ ไอ้เจมส์กูว่าแล้วมึงทำตัวแปลกๆตั้งแต่เมื่อกี้อะที่แท้มึงก็เอาชู้มาซ่อนไว้ในห้องนี่เอง เดี๋ยววันนี้มึงได้เจอกูแน่
เฮ้ย โอ้ย มันวิ่งไวกันจังวะ เอ้ยฟังผมก่อน
หยุดได้สักที มึงบอกกูมาเลยนะว่ามึงกับมันอะเป็นชู้กันตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อ พวกมึงหยุดตามกูมาสักที กูไม่ได้ไปชู้กับมันเมื่อคืนอ่ะมันบอกกูว่ามันไม่มีเมีย
ไอ้เจมส์นี่มึง
เออเออเอ้ยผมอธิบายได้นะ
ส่วนมึงอะ มึงมาถึงบ้านผู้ชายอะมึงไม่อายบ้างเหรอฮะ แล้วมึงเข้าไปในบ้านอะ มึงไม่เห็นเหรอว่ามีของใช้ผู้หญิงอยู่ด้วย
กูจะบอกความจริงตรงนี้ให้นะ กูชื่อยอดชายกูเป็นกระเทยมึงเข้าใจไหมกูเป็นกระเทยอะ
ฮะ เออนี่ฮะ กระเทยนี่กูได้กระเทยวะ
เมื่อคืนอะผัวมึงได้กับกระเทยแล้วพวกมึงสองตัวไม่ต้องตามกูมานะถ้ากูรู้ว่ามันมีเมีย กูไม่เอามันหรอก
เออ กระเทยแล้วเมื่อวานกูได้อัดคนทำกระเทยเลยวะเนี่ย
โอ้
บ้าตาย
แล้วตอนเนี้ย มึงเจอกู
โอ๊ย